ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์ของกิจกรรมความเพียรนะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่งนะครับ ปี หกแปด นะครับ นายสราวินลำดับที่ หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd ประวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทหนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุหิเคเตภูมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนากโรอายัมปทันตา บทสองบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทสามกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทสี่นมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทหกสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทเจ็ดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอรโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควะสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาปภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยทาปินามะภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเอเทเวสุอันตรหิตาภควโตสปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาตะคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะอัปปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิอตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิขะเหตวาอิทริยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจะมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยนะภิกขเวเทสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังนมัสสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกามนุกัสสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะนสาสุทาวิปัสสนมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอัปเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมัทสุง อัปเปเกนันตมัทขุงทิภาษาสภาพุตาอหุงสัญจะสพังอภิญญายะภวคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาสิสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสมิตาปัญจสตายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคัสสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาตตระโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังปฏิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังสตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันจาตตุโรทิสา ทันทละมานะอทังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจะราชโนคันทัพพาราสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคานเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสตราอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนหิวาจหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังอชิตาวชิรหัตเทนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยสถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสพเพนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูลจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททเสเตทัสถากายาสพเพนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลามขีสิขาริวะอริทกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา กิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสพเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหโอตตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารคชามิสกาจะยัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสพเพนนตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานตะวันนิโนอินามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสริสาสหวบุทธชาติมังขีลังโอขตินะมะนาสวังทักเขโคคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสัพพมโลกานังสมหาพมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทัสเสตาอิสลาอาคูปัจเจกะวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาคาลิโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาลสินาภิกามิปันสกันทัสสะมันทิยังเอขะคันทัถะพันทัถะมาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันทะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหจจะสลังกัตตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนังวิตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตสังคามาพยติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวเกสาวกาเตชะเนสุตตาติ บทแปดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโขภควาวันจะวะคีเยภิกขุอมันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตพายโยจยังกาเมสุกามะสุขาลนิกานุโยโคหีโนคัมโมปตุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจยังอันตะกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนันทสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติกัตตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติอายะเมวะอรโยอทังคิโกมัคโคสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนรภติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตะตตราพินันทินีสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปตินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอทังคิโกมัคโคสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยตันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุ จักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติ ตังโขปนิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัปปติญาณังอุทัปปติปัญญาอุทัปปติวิชชาอุทัปปติอาโลโกอุทัปปติตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเมภิกขเวปุเพนะสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเรสัจจังภวิตันติเมภิกขเวปุเพนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชชาอุทปติอาโลโกอุทปติ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวตังทวารสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมเกสสมณพามานิยาปชยะสเทวนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงปภิสัมพุทโธปัจจญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสวิสุทธังอโหสิอถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมเก สัสสมณพามณิยาปชยะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปติอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติอินทมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอิมาสมินจะปนะเวยารกนัสมิงพญมาเนอายสมโตโกณทัญญสะวิรชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปติยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสิยังอิสิปตเนมิคทเยอนุตตรังสัมมจักกังปวัติตังอปปติวัติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาภุมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสิยังอิสิปตเนมิคตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปาติวัตติยังสัมมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพมุนาวาเกนจิวาโลกัสมิติอิติหะเตนะคณะเนนะมิเตนะมุหุเตนะยาวะพมโรกาสักโทอัพภุคคาชิอยัญจะทะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนโอจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทเก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทสิทธามานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิทิตโพโยหีติ บทสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุยุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทสิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปะสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสพเพพยาวุปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสพเพโลคาวุปะสเมนตุเต บทสิบสามพระคาถาชินบัญชร จยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาสันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโลหะทะเยเมอนุโทสาริปโตจทคิเนโกนัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามเกทกิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลากัสโปจมหานาโมอุภาสุวมโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจักอุปาดีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชตานาราเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาเสทักขิเนเมตตสุตตกังทัชขังปจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานตยสุตตกัง อากาเสชตนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานา นาวสังยุตตาสัตปาการลังกตาวตปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเลชนะปัญชละมัจจมหิเวรตังมหิตเลสถาปารินตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภายอิจิวมันโตสุกโตสุรโขชินานุภาเวนะทิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโยสัทธมานุภาวะวาริโตจรมิชินาปัญชเลติ สิบสี่พาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตาโครัสเสนมาลังธนาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ มาราติเลกัมมะพิชุชิตสัพพรติงโคนัมปนาละวะกัมมัคขมาททะยะขังหันติตันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวขิจกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ อุกิตขขมติหัสสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะถังคุริมาละวันตังอิทธิพิสคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ กัตมนะกัตถมุทลังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวัฏาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ นันโทปนันทปุชขังวิพุทธังมหิถิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปัสเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตหัตถังวิพัมมังวิสุทธิชุติมิทปกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิเอตาปิพุทธชมังคละอัตคาถายโยวาจโนทินะติเนสรันเตมตันทีหิตวานิหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโสหตุเตชะมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมพพุทธานังอคัปปะโปปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุยิถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวนะละพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภเวนะสัทธาโสเถภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภเวนะสัทธาโสเถภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภเวนะสัทธาโสเถภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะทวันตุปูชิตาโสเทงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานนวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะใจหิตยะจะอัมเหรขันตุสัพธัมโม สัมเพปิสัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตสัพปสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติพุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังสทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมงคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภเวนะโสเถโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภเวนะโสเถโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาโหสัพพสังฆานุภเวนะโสเถโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตนาจเตชนะละขังปนามิสัพพโส ด้วยในภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไมโครหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญร่วมกับครอบครัวเศรษฐีทุกท่านด้วยเทอญ